ขายของ
เห็นเข้าไปนี่
เห็นแล้ว
ตัว
เห็นแล้ว
เอาตี
เอาคือว่าสวัสดี
สวัสดีครับ
พูดนะ
ว่าเบิ้งไอแม็กอยู่เมื่อกี้ว่าเดี๋ยวเบิ้ง
สวัสดี ว่า ไฟไหม
โอ้ยผูกเบิ้นหันมันก็ยกแขนบ่ขึ้นตัวแล้วเนาะ
ฝากไอ้ เดี๋ยวไอ้เด้อ เอากระใส่คอตัวเนาะ
มื้อนี้ไปส่งจวงจันทร์ฟันสลายอยู่ ว่าหั่นน่ะ
ส่งอิหยัง
จวงจันทร์ไปเล่นบ้านมาเล่นอยู่พี่
ส่งอยู่ไส
โอ้
บ้านใด
มาบ่จวงจันทร์มาเล่นบ้านผือ ก็เลยไปส่งอยู่สุรินทร์ดา
อันป้าบ่มีเวียกปานนั้นติ วันหยุดใหญ่แล้วเราไปทัวร์ไปทีปคักแท้
อืม เขาก็เลยเข้าไปว่าสิไปยืมสว่านไฟฟ้า
แขนมันใหญ่แขนมันหน่อยวะ
เห็นอยู่
หาบ่เห็น
ฝากใส่กระเป๋าไอ้ไว้ไปเอาเด้อ
เบิ่งเลยนี่ แววตาน่าสงสารบ่
ทำไมหน้าผากย่นจังเลยไปฉีดโบท็อกซ์นะ <laughs>
ยายเอาเลยเฮาฉีดโบท็อกซ์
เอามาให้แม่สีดเนี่ยล่ะ
เบิ่ง เบิ่งคิ้วก่อน อ้าวมาหวัดดีย่าเด้อผู้ใดลูกไผ่อ่ะ
อืม
ซื้อเนี่ยมาให้แม่อันใส่หนาตึงแน่
<laughs> จะแม่นเว้าเป็น
ให้แม่ คันขนาดตึงว่าเนี่ยหาแม่มักเบาเฮ็ดเลย
<laughs>
มันโสดด้วยสิ
เป็นโสดดินะ
สิมามักบ้า ตัวติ
ผู้บ่าวมาใหม่ซุมื้อนี่อันนี้
พ่อใหญ่สมบัติก็ไปแล้วไหม
พ่อใหญ่จานมาซุมื้อวะ
ผู้บ่าวอะ
โอ้ย อันเพิ่นหูหนวกเพิ่นเว้ากันไหม อันผู้ใดบ่มีผู้มาแทนสิเพิ่นนะแทนพระอาจารย์พระอาจารย์ตอบว่าน่ะดีเทียดแม่เพิ่นนะโอ้คนหูหนวกเว้ากัน
อืม เพิ่นสิไปเล่นบ้าวบ่
ถึงบ่าวสาว
ผู้บ่าวมาบ่ได้ไปเรียนยากแล้วมาเฮียนเลยล่ะ
ก็สิพาแกกันไปหาตาหมอเท่านั้นแม่ว่า
เอ้ย
อ้อนทำอะไร
อ้อน
ส่วนตอง
สอง
ต้อง ไปนั่งเป่า
สอง
มื้อนี้ฉีดยาเลย
ใบตอง
ปากว่ะ
เอาซึ่งมันปากหรือว่า
ใบตอง
ว่าปากมันก็เป็น
อ้อนอยู่นี่ครับ
กลับ กลับเตะเหิงเนี่ย
นั่นนะ อันนี้เป็นเบิ้งตาซ้ำๆซะ
กลับมาแลงนี่แล้วมากินข้าว
บ่เห็นเอิ้นเด้
เป็นไอไหม
เออบ่เห็นเอื่นเลย
โอ้ย
เขาว่างบ่ได้โทรถาม
อืม
บ่ได้ไปงานใส่
ไปงาน ไปงานมื้อเช้านี่ขึ้นบ้านใหม่งานขึ้นบ้านใหม่ จนว่าแหล่เบิด
บ่ไม่ใช่ลูก
อืม
แม
แดง
แม่มึงนี่
่ มันเล่นตากแดดต้นนั้น
อืมแดงเบิดน้ำหลังมือน้ำหยัง
คือว่าทาครีมทากันแดดไว้
ทาแล้วบ่อยู่
มันแดดโพด
ยี่ห้อไหม
แม่
บักหนาบักอ่อน
มันแดดแรงมื้อนี้
อืมแม่นอยู่ แดดคักคือ
คือตุ๊กตาหมีนี่ล่ะแม่
ผู้ใด
ขาเซาบวมไปยาย ไคแหน่ล่ะจ้า
ให้แน่หายาโรคเก้ามากินต่อ กินเก้าเป็น10ครับ
อะไรเขาว่า
มาตั้งหมอ
โบวี่ตัวนี้
โรคเก่าว่ากัน
ครับ
มีแต่ผู้ไปเที่ยวเชียงใหม่มาเดะมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็เลย
เนี่ย ก็บ่ได้ไปที่ต้องเขาติ
ทริปสวีท
บ่เขาไปเที่ยวเชียงใหม่มาแล้วเขาก็มาเบิ่งไลฟ์
อืม
โอ้เขาเบิ่งไลฟ์เขาซื้อบัตรเขาไปเบิ่งไลฟ์ติ
เออ ซื้อบัตรเบิ่งไลฟ์แล้วผู้ใดเข้ามาก็ว่าเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เขาว่า
อืม ลงเครื่องมาก็ไป เฮ็ดธุระแล้วก็เลยกลับ
เออคือมาแต่เชียงใหม่
มาเลย
อืม
อันเอาของฝากมาบ่ได้เครื่องบินบ่ให้ขึ้นมาแม่นบ่ผู้ใดก็ได้มาแตะตูนบ่
แม่น คันไปขี่เครื่องบินไปบ่ได้ของฝากดอก
ที่ไทยยังว่า เอาไปหูดไปตั้งบัดถุงหนึ่ง
อืม
โอ๊ยแม่ ที่แรกสิขับรถไป ข้อยเลยถามว่าข้อยสิฮอดง่ายบ่ เพราะว่าเลาเป็นคนที่ว่าคันเลาง่วงคือเลาต้องนอนเลย
อืม
ข้อยว่าข้อยบ่ฮอดดอก เผลอเผลอแม่นข้อยขับข้อยว่าจั่งซี้
อืม
นั่งเครื่องซะข้อยว่าจั่งซี้ จั่งข้อยยอมเดะ เพราะมาจองเครื่องพี้เดะ
อืม
มันอันตราย
หลังหลัง
อืม
ที่รถมันไกล
คันแม่น อั่นขับรถไปนี่ จักสิฮอดยามใดก็สิจอดนอนแหม
อืม แม่นอยู่
อีหลีก็สิท้อแหม สิบ่ได้เที่ยววังเขาค้อนี่ติ
10 ชั่วโมงติ
อืม
ลูกไผ่พยาบาลอยากเก้าต้องมาแล้วเด้อพะนะว่า อิหยังอยากเก้า
หาเบิกหยัง
มาตัวมาดูแล
พี่ฝน
ย่าเฒ่าตัว ย่าเฒ่าเป็นลูกเรา
โอ๊ยมีแต่ผู้เว้าเล่นบ่มีผู้จริงจัง
เขาบอกว่าเรียกเอาเลยลูกไผ่หลายคัก ให้เรียกเอาเด้
จึ้ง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  จึ้ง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 
บ่ได้ยินนี่เว้าหยังก็มีแต่หัว
เลี้ยงเอง
เบิ่งหน้ามัน
เลี้ยงเอาหยังพะนะเออ
เบิ่งหน้ามัน
ปุ่น อ้อน อ้อนคัก
มันมาเฮ็ดหน้าจั่งซี้ล่ะนี่
ลูกคนน่ะแลหมดคอแลหมด
มันบ่ได้ซื้อไร่อ้อนเด้มันซื้อขี้อ้อนเอง
อืม
พุ่นน่ะ
เอา ทางไกล
นอน นอนสำบายใจตอง
มาอุบลอีกเมื่อไหร่ครับ
มาเป่า
ให้ไปเรียก
อา
ของ
อยู่ซั่นน่ะคันนอน
มาเป่าของแม่ไว้นะคะ
อืม
ถ้าเป็นของของมันมันสิหัว
กับนอนหงายกระเดิดอยู่
น้ำหนักหลายไปไหนอันนี้ตัว
น้ำหนัก72
ผู้ดังไหม โอ้ยอย่าว่าสิใส่สุดเพชรอีหลีเถาะ
ป๊าด
มีน้ำออกกระได
เขาเจ้าให้เบิดเดะเนี่ย
อือ คันว่ามัน ยามฝนตกอันเฮาว่าบ่ให้
ฟ้าเป็นตะหนัก
บ่นะ
ออกไปนอกก็บ่ไปเดะ
ฮะ
บ่ไป
ว่าสิบอกว่าเจ้คือซื้อเครื่องสำอางให้แหน่
แม่นำป่าเลย ตกหลาย
อืม
แล้วไปซื้อแล้ว
เอา เขาสิให้ขึ้นลำติ
บ่ขึ้นดอกไปย่าง
เพิ่นคิดดีป่ะ
ฮะ
เขาว่าไปขึ้นนำเพิ่น
พ่อนเป็นไป
บ่แล้วยังไปเรียนเอาทีหลังแหม
เต้นท่าใด เต้นท่าหมอแคนน่ะ
เพราะว่ามันข่อยแต่งหน้าแล้วใส่สุดอันพระเอกแหม
FC หมอแคนเด้อนี่
เต้นให้เบิ่งแหน่
อย่าว่าเถาะ อยากอายคน
แต่กายคนเลยสิไปเป็นพระเอกหมอลำ
ใส่สูทหมอลำใส่สูทหนัง
เอามือบังหน้าไว้จั่งซี้เนาะ
คิดฮอดเด้อแม่ยายพ้อกันเดือนหน้า อ้ายแอนบอกแม่แหน่ครับคือบ่เอิ้นนุชโอ๊ยมาค่ำ
มาฮอดบ้านมืดพอดี
โอ้สวัสดีอาจารย์แดดค่ะ
มีแฟนคลับหลายจักคนแล้วเดี๋ยวนี้คนเขาเบิ่ง
ยายนอนดึกแท้ยาย โอ้เลานอนดึกเลาเบิ่งอันโทรทัศน์ตั่ว
อืม
อืม
เลานอนดึกซุมื้อ แม่ใหญ่เอ้ ฝากคิดฮอดอีแม่แต๋นแหน่เด้อจ้า
เอ๊ะ
อืม
ห่าเที่ยเราไลฟ์ดึกดึกจั่งซี้
ไปเบิ่งข้อยอยู่วังสามหมอพู้น
อีแม่ก็มา
อิหยังแม่ก็มา
อีแม่เล่นโทรศัพท์ดึกห่าเที่ยไลฟ์ดึกดึกก็มาคอมเมนต์
อืม
ห่าแกนอนบ่หลับ
คุณยายน่ารัก
นอนบ่หลับก็ลุกขึ้นเบิ่ง ผู้ใด ห่าแกก็ไปคอมเมนต์เขาไลฟ์สดแล้วแล้วแหม
กินบักถั่วเลยเนี่ย
นึกว่าเขาไลฟ์สดก็ไปคอมเมนต์เขา
มันสิไอ
มันกิน
กินหยังมัน
ได้แต่บักถั่วแหมยามมื้อคืนนี่
เอา
เป็นหยังมันสิอ้วน
ใช่
บ่ขาดสารอาหารติลูก
กินข้าวนะ
บ่ยามวันกินได้อยู่แต่ยามแลงกินบ่ได้
ขาด ถั่วต้มติ
ถั่วอั่นเซเว่น
ซ้อมงานยกเลิกเหรอคะงานไหนคะวันนี้ไม่มีงาน
อ๋อ
ไอ้พี่ไปไสวะ
ในรอบ
รอนี่ล่ะเลาก็คอนลอนแคนแลนอยู่รอนี่แหละ
ตอนนั้นแอนมาอยู่ทูกิเตอร์อยู่กับนวลเนาะเที่ยวแรก
เขาอยู่ห้องผู้ชาย
มันบอกเด็กคนตัวแบบนี้
จักแม่นหัวคักหัวแหน่เนาะแม่
อืมพุ่นน่ะ หัวยิ่งกว่า
มันเสียงเหมือดเนี่ย ร้องไปร้องมา คือสิให้นี่ พวงเสียงบ่ฮอด
อืม
เอ้า
เสียงง่ายๆ
อะไรก็จะมาดมเนาะเราอะ รักพี่อาร์ตค่ะเอา นี่แมนแมน
มาเห็นไหมแต่ ผมนี่
แต่ผู้ใดเพิ่นได้ขึ้นอยู่ อ๋อ
มันน่ะผม
<laughs>
สิ
เอาคือได้ปอกคองามแท้
ฉีดยาแล้ว
เอาว่า คือจะมักชนิดบ้าง
เอา